อ่ะโอเค นี่รีวิวคัทเอาท์ดันไฟก่อนส่งนะครับ ปึ๊บ ในชุดก็จะมีปลั๊กไฟไว้ให้ ตัวผู้กับตัวเมีย เวลาใส่เราก็ เสียบแค่แค่เสียบย้อน ดึงปลั๊กอันเก่าออก แล้วก็มาเสียบอันนี้ เสียบย้อน อีกข้างหนึ่งก็เสียบเข้าไดชาร์จ สายดิน สีดำ เส้นเล็กให้จับลงกาวแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก test เสร็จใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลองมาหมุน ไฟแดงตัวนี้จะต้องติด อ่ะฮะอ่าอันนี้คือสมบูรณ์ อ่าโอเคต่อไปเราก็จะเดินเครื่อง โอเคสวิตช์ เปิดหาโดด อ่า อ่าตอนนี้มันได้สิบสี่เจ็ดมันตัดเพราะว่ามันไม่ได้รับแรงโหลดไม่ได้ใช้งานอะไร อ่าสิบสี่เจ็ดสิบสี่แปดอ่าอ่าเราเลิกใช้งานเลิกเล่นเครื่องเสียงแล้วก็ปิด มันก็จะกลับมาเป็น standard โอเคครับ เตรียมส่ง นะครับ ปั๊บ อีซูซุมังกร เอ่อ ที เอฟ อาร์ ตัวเก้าสิบจะเป็นปลั๊กวงรี มันจะเป็นปลั๊กวงรี เออ นะ ปึ๊บ มันจะเป็นปลั๊กรี เป็นแบบอ่ะ นี่ครับ โอเคเรียบร้อยขอบคุณครับ